โปรแกรมจิต เพิ่มพลังจิตใต้สำนึกของเราให้แกร่ง ศาสตร์แห่งความสำเร็จเร็วภายในเจ็ดวัน ถ้าทำต่อเนื่อง ฟังเช้าเย็นสำเร็จเร็ว ภายในเจ็ดวัน จริงๆคนที่โฟกัสความสำเร็จ เขาต้องฟังสามเวลาเช้ากลางวันก่อนนอน เหมือนเป็นการโฟกัสหรือตอกย้ำความต้องการที่จะสำเร็จให้ได้ ใต้จิตสำนึก ของเราเขาเข้าใจเขาจะแกร่งขึ้น และแล้วแต่ความสะดวกของคนไม่เหมือนกัน ความสะดวกของคนอาจจะฟังบ้างไม่ฟังบ้าง บางคนอาจวันละหนึ่งถึงสองถึงสามรอบต่อวัน ถ้าไม่ได้จริงๆก็อย่าทิ้งอย่าละ วันละหนึ่งรอบก็ยังดี ความเป็นจริงทุกคนอยากรวยอยากมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง แต่เขาไม่เคยโฟกัสและเรียบเรียงสิ่งที่เขาต้องการเลย จิตใต้สำนึกและสมองของเรา เขาไม่เข้าใจ เขางง เขาเลยไม่รู้จะจัดสรรอะไรให้เราเลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ เติมและพูดให้เขาฟังประจำ ทำบ่อยๆ สามถึงสี่ วันแรกจะรู้สึกคุ้นและจำได้ จิตใต้สำนึกเป็นจิตใต้สำนึกที่ฉลาดมาก เป็นจิตใต้สำนึกที่กล้า มีพลัง สามารถทำงานได้สอดคล้องกับจักรวาลได้ง่าย เมื่อสมองของเราถูกสั่งให้โฟกัสอะไร เขาก็จะจำ เขาจำได้เขาจะประสานงานกับจักรวาล ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาหาเรา ยิ่งเราโฟกัสที่จะฟังและคิด จะพูดถึงความสำเร็จ สมอง จิตใต้สำนึก จักรวาล รวมพลังสามอย่าง ยิ่งมีพลัง นี่คือความลับที่คนสำเร็จ เขาไม่บอกใคร นอกจากจะคิดพูด ถ้าได้เขียนด้วยมือเรายิ่งสำเร็จเร็วมาก มีพลังมาก เพราะสมองของเราจะเชื่อสนิทในสิ่งที่เราคิดทำเขียน อยากให้คนที่ไม่เชื่อ แต่อยากลองทำดูนะคะ สำหรับคนที่ไม่ทำก็ไม่เป็นไร เราทำวันละสามเวลา เมื่อทำครบเจ็ดวันแล้ว ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และสำหรับคนที่เชื่อในพลังจิตใต้สำนึกและพลังของจักรวาล เราก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทำเร็วก็ได้เห็นผลเร็ว ใครไม่ทำก็ไม่เป็นไร เพราะเราต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเราเองทั้งนั้น คนรับผิดชอบ เราต้องทำอะไรดีๆ เรียบเรียงสิ่งดีๆที่มีประโยชน์ต่อ คน ของต่อตัวเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่ง คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาไม่เคยเอาจิตไปคิด เรื่องอะไรไม่ดีกับตัวเอง อะไรดีๆ เขาจะโฟกัสเข้า โฟกัสเข้า โฟกัสเข้า เรามาเรียนพร้อมกันเลยค่ะ เอาสมุดและปากกาขึ้นมา เขียนเป้าหมายที่อยากได้ อยากให้เกิดขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ อย่างน้อย ระบุเหตุผลให้ชัดเจนว่าทำไมถึงอยากได้ และอยากบอกอีกว่า อีกอย่างหนึ่งว่าทำไมคนโปรแกรมจิตบางคน ทำไมโปรแกรมจิตไม่เห็นผล หรือไม่สำเร็จเลย เพราะเขาไม่โฟกัสเป้าหมาย ไม่จริงจัง ไม่ต่อเนื่อง ไม่เขียน สะดวกฟังก็ฟัง ไม่สะดวกก็ไม่ฟัง จิตใต้สำนึกสมองจักรวาล จัดสรรไม่ถูกค่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าคุณจะเอาอะไร อย่างไรเวลาไหน โอเค เราเข้าใจพื้นฐานเข้าใจ วิธีการแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เรา เราเอาเวลาที่เราผ่อนคลาย เช่น เวลาที่ ก่อนจะตื่นนอน หรือ ก่อนนอน หรือขณะนั่งสมาธิ ครึ่งหลับครึ่งตื่น ถ้าฟังตอนก่อนนอน ให้คุณเปิดไว้แล้วนอน ก็คือฟังจนหลับนั่นเอง จะให้ดีพูดตามในใจ ให้จิตใต้สำนึกนึกตาม พูดตาม จิตไม่ส่งออกไปข้างนอก ไม่วอกแวก ให้หลับไปเลย ส่วนที่ใครฟังโปรแกรมจิตนี้ในตอนเช้า ก็ตอนที่คุณ รู้สึกตัวก็มาเปิดโทรศัพท์ แต่ตายัง หลับอยู่ หลับต่อ ให้คุณเปิดทิ้งไว้แล้วพูดในใจ เป็นการสะดวก เป็นการสะกดจิตอ่อนๆ นั่นเอง ระวัง จิตตัวเองไม่คิดเรื่องอย่างอื่น ไม่ส่งออกไปข้างนอกนะคะ เพราะจะทำให้การโปรแกรมจิต ของเราไม่ได้ผลเท่าที่ควร เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ มีเสน่ห์ และน่ารักมาก ฉันเป็นคนที่มีความเมตตาต่อคน และต่อตัวเอง ฉันทำให้คนอื่นมีความสุข และทำให้ตัวเองมีความสุข ฉันไม่โกรธง่าย ไม่โมโหง่าย ฉันให้อภัย ฉันปล่อยวาง ฉันมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีความสุข ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ใจเย็น ฉันเป็นคนที่กล้าหาญและเข้มแข็ง ฉันเป็นคนที่รักคนอื่นและรักตัวเอง ตอนนี้ฉันเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาที่มั่นคง และมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง ฉันสร้างความรู้สึกอย่างนี้ขึ้น จนฉันรู้สึกแบบนี้จริงๆ ตอนนี้ฉันมั่นใจในตัวเองและเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น ท่าทาง บุคลิกที่ มั่นคงและมั่นใจ และมุ่งมั่นของฉันบ่งบอกความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนที่สุขุมและมีพลัง บุคลิกฉันตอนนี้ช่างมีเสน่ห์และเปี่ยมไปด้วยพลัง ทุกวันเสน่ห์ของฉันเริ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันฉันมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นของฉันทวีขึ้นอย่างมหาศาล ทุกวันนี้ฉันคือคนที่เปี่ยมไปด้วยมิตรภาพ ฉันสนุกกับการเข้าสังคม และฉันเชื่อมั่นในตัวเองมาก ตอนนี้ฉันเป็นคนกล้า และฉันกล้าที่จะคว้าทุกโอกาสที่เข้ามาทันที เดี๋ยวนี้ฉันพร้อมเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิต ที่ทำให้ฉันเจริญรุ่งเรืองและเปี่ยมด้วยพลัง ฉันพร้อมรับผิดชอบตัวเอง ชีวิตตัวเองอย่างเต็มร้อย เวลาที่ฉันพูดกับใครๆ ฉันจะสบตาด้วยความมั่นใจ ฉันมั่นใจ ฉันเท่าเทียมกับคนที่พบ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะประสบความสำเร็จทางสังคมแบบไหนก็ตาม ตอนนี้ฉันเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง ฉันมีจิตที่มั่นคงเต็มร้อย ทุกความเคลื่อนไหวของฉันบ่งบอกถึงความสงบและมั่นใจในตัวเอง ทุกครั้งที่ฉันหลับตา แล้วหายใจเข้าปอดลึกๆ ความเชื่อมั่นของฉันเพิ่มขึ้น ทวีขึ้น และท่วมท้นไปทั่วร่างกาย ตอนนี้ฉันได้กลายเป็นคนที่ฉันอยากจะเป็นแล้ว ฉันกลายเป็นคนที่ฉันอยากจะเป็นแล้ว คนที่เชื่อมั่นในตัวเอง คนที่มั่นคง สุขภาพดีและเจริญรุ่งเรือง ตอนนี้ฉันภูมิใจในตัวเอง และให้เกียรติให้ความเคารพต่อผู้อื่นเสมอ ทุกวันความมั่นใจของฉัน กำลังใจของฉัน เพิ่มพูนขึ้นทุกๆด้าน ทุกๆวัน พลังแห่งความมั่นใจ ความกระตือรือร้น และความปรารถนาอย่างแรงกล้าของฉัน ทวีคูณเพิ่มทุกวัน ทวีคูณขึ้นทุกวัน พลังแห่งความมั่นใจ ความกระตือรือร้นและความปรารถนาอย่างแรงกล้าของฉัน ทวีคูณขึ้นอย่างมหาศาล เพราะฉันมุ่งมั่นและพัฒนาตัวเอง ตลอดเวลาอย่างไม่รู้จบ ผลงานของฉันก้าวหน้าขึ้นทุกวัน ก้าวหน้าขึ้นทุกวัน ดีขึ้นทุกวัน ฉันคิดว่าสิ่งไหนที่คนอื่นทำได้ ฉันย่อมทำได้ เพราะฉันทรงพลัง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ในใจฉันมีแต่ความกล้าหาญ ทุกย่างก้าวของฉัน ชีวิตความรู้สึกสติปัญญา รินหลั่งออกมาจากจิตใต้สำนึกของฉันตลอดเวลา จากความเชื่อมั่นอย่างศรัทธา และความเชื่อมั่นอย่างกล้าหาญ สีหน้าแววตาของฉันบ่งบอกถึงความมั่นคงและมั่นใจในตัวเอง เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ ขณะนี้ ฉันกระตือรือร้นมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น และฉันมีความเชื่อมั่นศรัทธา ฉันจึงมีความเชื่อมั่นศรัทธา ฉันจึงทำทุกอย่างอย่างเชื่อมั่นเสมอ สีหน้า แววตาของฉันบ่งบอกถึงความมั่นคงและมั่นใจในตัวเอง ฉันสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นเสมอ และเพิ่มพูนจินตนาการให้ตัวเอง ตอนนี้ฉันทำให้ชีวิตฉันมีพลังมากขึ้น และสร้างขึ้นมาใหม่ทุกวัน และฉันเป็นแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยม ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันรู้สึกมีคุณค่า ความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นมาอีก ฉันจะพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่เปี่ยมไปด้วยพลังอย่างดีเสมอ ฉันจะทำทุกๆสิ่งอย่างเสมือนว่าฉันเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจเรียบร้อยแล้ว ฉันพูดกับทุกคนอย่างหนักแน่น มั่นใจในตัวเอง ตอนนี้ฉันสามารถควบคุมภายในใจของฉัน และการพูดของฉัน อารมณ์ความรู้สึกทั้งมวลได้อย่างสมบูรณ์เต็มร้อย ตอนนี้จิตใต้สำนึกของฉันสามารถสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของผู้อื่นได้อย่างมั่นใจ มั่นใจและทรงพลัง ทุกวันนี้ความคิดบุคลิกภาพและเสน่ห์ของฉันบันดาลให้คนอื่นเชื่อมั่นในตัวเองตามฉัน และพลังของผู้อื่นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันนี้ฉันส่งความมั่นคง มั่นใจออกไปท่ามกลางผู้คนเสมอ ในขณะที่ฉันพูด ฉันใช้น้ำเสียงที่กล้าหาญและมั่นใจในตัวเอง ตอนนี้ฉันเชื่อมั่นในตัวเองอย่างหนักแน่นและมั่นคง ฉันตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดทุกสถานการณ์ เพราะฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้ฉันกลายเป็นผู้นำที่โดดเด่น เปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ละวันฉันทวีความเชื่อมั่นในตัวเอง ด้วยการเพิ่มสมรรถภาพและความเชี่ยวชาญของตัวเองขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ จากการที่ฉันฝึกซ้อมถึงตัวที่เป็นผลลัพธ์ที่ปรารถนาอยู่ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆ ความมั่นคงและความเชี่ยวชาญของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล ในทุกๆวัน ใครต่อใครก็ต่างชื่นชมหลงไหลในตัวฉันด้วยกันทั้งนั้น ฉันเลือกอยู่ในอารมณ์เช่นใดก็ได้ทุกเวลา และฉันเลือกอารมณ์ที่สุขปีติยินดีเสมอ ตอนนี้ฉันยกระดับชีวิตในด้านที่สำคัญทุกๆด้านเรียบร้อยแล้ว และจะยึดครองมาตรฐานนี้ตลอดชีวิตของฉัน ตอนนี้ฉันควบคุมทั้งภาพความรู้สึกที่ฉันสร้างขึ้นมาได้ แม้จะเผชิญกับความไม่แน่นอนที่เข้ามาในชีวิต แต่ฉันก็รู้สึกสบาย และหากปราศจากความเสี่ยงที่สูงก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ ทุกวันฉันเผชิญกับสถานการณ์อย่างกล้าหาญด้วยจิตใจที่มั่นคง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ อย่างง่ายๆ ฉันรู้สึกสนุกกับการผจญภัยนี้ ฉันรู้สึกเร้าใจกับสิ่งต่างๆในแต่ละวัน ฉันมองหาโอกาสจะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ใหม่ๆเสมอ ตอนนี้ชีวิตของฉันอยู่ในมาตรฐานสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น และแน่นอนฉันมีความสุขที่สูงขึ้น เพราะมาตรฐานสูงด้วยใจที่จิตใจที่มั่นคง และความเชื่อมั่นในตัวเองที่ใครๆก็รั้งไม่อยู่ ตอนนี้ทุกๆคนต่างก็ดีกับฉัน ทุกๆคนต่างก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ที่ใครๆรั้งไม่อยู่เหมือนกัน ตอนนี้ทุกๆคนต่างก็ดีกับฉัน ทุกๆคนต่างก็นำเงินมาให้ฉัน ตอนนี้ ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ฉันรู้สึกให้เกียรติกับผู้อื่นเสมอ ฉันมีความสุขในความสัมพันธ์ ฉันประสบความสำเร็จในเรื่องสัมพันธ์ ฉันมุ่งมั่นใส่ใจและมีการร่วมมือกับผู้อื่นอย่างดี และผู้อื่นก็หาทางร่วมมือกับฉันอย่างราบรื่นที่สุด ฉันเต็มใจช่วยเหลือผู้อื่นเช่นกัน และผู้อื่นก็เต็มใจ support ฉันเช่นกัน สุขภาพพละกำลัง และความมีชีวิตชีวาของฉันเพิ่มพูนขึ้นทุกๆวัน ความคิดบวกของฉันกำลังสร้างสรรค์ร่างกายของฉันตามที่ฉันปรารถนา ฉันคือเครื่องจักรสร้างกล้ามเนื้อที่ผอมเพรียวไร้ไขมัน ตอนนี้ฉันฝึกให้ร่างกายเผาผลาญไขมันและสร้างกล้ามเนื้อได้แล้ว นับวันฉันจะมีเสน่ห์ดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ทุกคนอยากวิ่งเข้ามาหาฉัน และในขณะนี้ทุกอนุรูขุมขนของในร่างกายฉัน ทุกเซลล์ในร่างกายฉัน เอิบอิ่มไปด้วยกระแสแห่งความเป็นทิพย์ ฉันรู้สึกได้จากการเปี่ยมพลัง ทั้งร่างกายอุดมด้วยพละกำลังมหาศาล และความกระตือรือร้น ฉันรับประทานแต่อาหารที่มีประโยชน์ ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันเป็นคนที่โชคดีมาก ฉันเป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแรง ฉันเติมพลังด้านดีให้ตัวเองเสมอ ทุกๆครั้งที่ฉันสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ ร่างกายฉันก็จะสลายไขมันพร้อมๆกัน และสร้างพละกำลังและเรี่ยวแรงที่มีชีวิตชีวา เพิ่มพูนพลานามัยให้ฉัน ฉันมีร่างกายที่สมบูรณ์เต็มร้อย กับสุขภาพที่มีชีวิตชีวา ขณะนี้ฉันมีเรี่ยวแรงตามที่ฉันปรารถนาแล้ว ยิ่งฉันออกแรงไปมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งมีแรงมากขึ้นเท่านั้น วันนี้ฉันสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ ฉันรู้สึกได้ว่าร่างกายของฉันเอิบอิ่มไปด้วยออกซิเจน ออกซิเจนก็เป็นออกซิเจนแห่งความมั่งคั่งและเหลือเฟือ ฉันสร้างนิสัยดีๆที่เอื้อต่อสุขภาพทุกๆวัน ร่างกายของฉันขจัดมลพิษออกจากร่างกายอย่างรวดเร็ว ง่ายดาย เซลล์ทุกเซลล์ทำงานสอดคล้องประสานงานกันเป็นอย่างดี เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายฉันต่างก็สมานฉันท์กับเซลล์อื่นๆได้อย่างกลมเกลียวกันอย่างสมดุล ในขณะที่ฉันนอนหลับ ร่างกายของฉันจะซ่อมแซมเยียวยาส่วนที่สึกหรอได้อย่างรวดเร็ว ง่ายดาย ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ฉันรู้สึกใจพลัง ฉันผ่อนคลาย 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 เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายฉันกำลังทำงานอย่างสมดุล ฉันหลับสนิท เต็มอิ่มทุกๆวัน ในขณะที่ฉันหลับ จิตใจฉันได้พักผ่อนและมีพลังแห่งความเยียวยา แห่งร่างกายของฉัน เยียวยาภายในร่างกายของฉัน เพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล อัจฉริยภาพแห่งความสร้างสรรค์ ให้ร่างกายของฉัน เนรมิตให้ร่างกายมีเซลล์ที่แข็งแรง สอดคล้องกับธรรมชาติอันสมบูรณ์แบบ เซลล์ในร่างกายฉันเยียวยาร่างกายฉันเสมอ เพราะฉะนั้นฉันจึงมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบ มีสุขภาพที่แข็งแรง เซลล์ทุกเซลล์ที่อยู่ในร่างกาย เป็นเซลล์ที่มี immunity มีความสุข ความแข็งแรง ทำงานสอดคล้องกัน ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายฉันแข็งแรง ฉันมีสติที่จะควบคุมร่างกายของฉัน ระดับอารมณ์ของฉัน ระดับความสุขของฉันในทุกๆวัน ฉันนอนหลับอย่างเป็นสุขในทุกๆวัน ฉันตื่นขึ้นอย่างสดชื่น แจ่มใส มั่นคง เหลือเฟือในทุกๆวัน จากการนอนหลับสนิทนี่เอง ทั้งกายและใจฉัน ฟื้นฟู คืนสู่สุขภาพอันสมบูรณ์ยิ่ง ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว สมควรแล้วที่ฉันจะร่ำรวยมั่งคั่ง ตอนนี้ฉันเป็นอัจฉริยะในด้านการเงิน ฉันพอใจอย่างยิ่งที่จะอยู่ท่ามกลางผู้คน ฉันส่งคุณค่าให้กับผู้คนทุกๆวัน ทุกวันนี้ฉันหาเงิน ออมเงิน ใช้เงิน และลงทุนด้วยความชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลทุกวัน เพิ่มพูนขึ้น มีเงินมากขึ้น ตอนนี้เงินของฉันกำลังทรัพย์สินที่มีอยู่เพิ่มพูนมากขึ้น เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้งอกงาม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความคิดที่สุดแสนจะโดดเด่นของฉันทำงานร่วมกับพละกำลังภายในอย่างมหาศาล และบวกด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้า ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล ทุกวันนี้ฉันมีเงินใช้จ่ายมากมายกับจักรวาล ฉันเชื่อมั่นในการลงทุนของฉัน ฉันทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำธุรกิจ ทำงาน มีกำไรมากมายมหาศาล ฉันเป็นคนเก่งในการบริหารเงิน ฉันวางแผนอย่างละเอียดละออและทรงประสิทธิภาพ และโฟกัสเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งพรั่งพรูไหลมาหาฉันง่ายๆ ง่ายมากเท่านั้น ตอนนี้ฉันมีเงินมากมายตามที่ฉันต้องการและใฝ่ฝันแล้ว ฉันมีรายได้เรียบร้อยแล้ว ฉันใช้จ่ายมากมาย แต่ก็ได้คืนกลับมาล้านเท่าเช่นเดียวกัน ฉันใช้เงินอย่างชาญฉลาด ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป ฉันได้รับเงินคืนมาหนึ่งล้านเท่า